ฮะ ค่ะ มาแล้ว
เตรียมกล้องไว้เลย
มาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกล้องไทย
จะถ่ายกล้องเพื่อนกันเนี่ยให้ให้คนนี้ถ่ายให้ มาแล้วพี่ก้องมาคนแรกเลยเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
พี่ก้อง โอ้ย สวัสดีค่ะ โอ้ย เฮ้ยพี่โจมาแล้ว
นี่ไงพี่จ้อง
สามคนเหรอ อะไรค่ะ
ต้องไม่ต้อง
ได้ค่ะ
เสียเวลา เป็นกลุ่ม
กระเป๋าวางไว้นี่ไม่เป็นไรเนาะ เป็นไรไหม
ไปดีกว่า
โอ้กระเป๋าไปดีกว่าโอ้
ไปดีกว่าแม่กระเป๋าว่า
อ้า
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใจเย็น
ใจเย็นเพื่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทำไมลอยอย่างนี้ มาสามคนเองเหรอ
มาก็เมื่อกี้ที่เดินไปพี่ใหม่ไง
เออพี่ใหม่ไง
ใหม่ไง
ทำไมไม่ถ่ายอ่ะ ใช้กล้องไหนลูกใช้กล้อง
ให้เขาถ่ายก่อนก็ได้
ฮะ
ให้เขาถ่าย
อะไรนะ
โอ้เอากระเป๋าไปด้วยโอ้เอากระเป๋าไปด้วย
ถ้าไม่งั้นต้องฝากไว้ตรงนู้นก่อนอ่ะ เดี๋ยวกระเป๋าใครหยิบไปโอ